สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไอทีมีคำตอบครับอยู่กับผมสุรพงษ์เกียรติพงษาครับและทีมวิทยากรจากคณะ Technology สารสนเทศมหาวิทยาลัย Technology พระจอมเกล้าธนบุรีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
มิสเตอร์เอวีครับ
อาจารย์พิบาสครับ
หนุ่ยพัฒน์ครับ
วันนี้เรากลับมาพร้อมกันนะครับพบกับคุณผู้ชมเพื่อตอบคำถามนะครับที่ส่งกันเข้ามานะครับวันนี้จัดมาสองคำถาม
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเราเปิดประเด็นในช่วงของคุณว่าไงไว้ตอนต้นรายการนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับทำเหมือนรายการสดเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ประเด็นของคุณว่าไงวันนี้นะครับเว็บข่าว ไอทีที่คุณปลื้มที่สุดไม่ใช่คุณปลื้มอย่านะ
ปลื้ม <laughs> แหมเมื่อกี้จะเล่นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้จะเล่นแล้วใช่ไหม
ผมตั้งเป็นภาษาไว้กันแหละ
อ๋อ
อ่าที่คุณรู้สึกพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นทางการไปนิดนึงผมก็เลยต้องขออนุญาตยืมชื่อ
คุณปลื้ม
หม่อมมาด้วยนะครับ
ท่านมองเฮ้ยตกลงเอาไม่ใช่ปื้มนั้นเหรอเอาคนคนละปื้มกัน
คุณปลื้ม
อ่ะถูกใจหรือว่าชอบเว็บข่าว ไอทีเว็บไหนก็
อือหือ
แสดงความเห็นกันเข้ามานะครับเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงท้ายนะครับมาดูว่าวิทยากรของเราอ่านข่าว ไอทีกันบ้างหรือเปล่า
เออ
อ่ะมาตอบคำถามกันดีกว่านะครับคำถามแรกนะครับในขณะที่ผมกำลังอัปโหลดวิดีโอในเว็บ YouTube อยู่นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เกิดดับไป
อืม
ผมอยากจะทราบว่าจะต้องเสียเวลาอัปโหลดใหม่ทั้งหมดหรือไม่ครับถามสั้น
อือหือ
อืม
ๆแต่ว่า
เออเอาประเด็นแรกก่อน คือ
ทำไมไม่มียู
จากที่
พี เอส
เออ เออที่ที่เฮ้ยแต่บางที
ทำไมไฟถึงดับ
เออทำไมไฟถึงดับ
อย่าอย่าอย่าเพราะว่า
คือ
เรา
เดี๋ยว
จริงๆแล้วช่วงนี้
ต้องคุยกันแบบนี้เพราะว่าคำถามเราตอบง่ายไง
<laughs> คือเนื่องจากช่วงนี้นะครับ
ดึงดึงเวลาไปก่อนว่าต้อง
อ่า
การ์ด
การ์ดมันก็เขาปิดซ่อมอยู่
ช่วงก็ อ่า
ก็มีโอกาสที่ไฟมันจะตกได้
ที่ส่งมาจากเพื่อนบ้านอ่ะนะ
อ๋อเพื่อนบ้าน
อ่าระวังระวัง
เออระวัง
ประเด็นระดับ
ระวัง
กันไว้หน่อย
โลก
นิดนึง
เหมือนกับเราหายใจ
วันที่เท่าไหร่นะ
เอาจมูกหายใจอยู่นะ
ห้าห้าถึง
ปิดนานด้วย
ห้าถึงเท่าไหร่นะ
แต่ว่าจริงๆ
ปิดหลายวันด้วย
ห้าถึงห้าถึงสิบสิบเอ็ด
แล้วเขาบอกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ได้รู้เรื่องเลยนะเป็นการสร้างประเด็นขึ้นมาจาก
ประมาณนั้น ไม่รู้ไม่รู้เป็น
กลุ่มผลประโยชน์กลุ่มหนึ่งที่อาจจะต้อง
อ้าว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อที่จะเรียกร้องให้เกิดการสร้างเขื่อนอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยให้เข้าเรื่องกลับมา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 
มันเป็น
เอาเรื่องไฟดับเรื่องไฟดับ
วิญญาณสื่อนะเราต้องแบบว่า
ผมไป ยู พี เอส เฉยๆไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกันเรื่องนั้นเลย
เรื่องไฟดับใช่ไหมก็นี่ไง
อ่า
ไฟดับไฟดับไฟดับ
ก็เลยจะบอกว่าไฟดับเพราะว่าเรื่องก๊าซไม่พอ
ไม่
โยงไปถึงเรื่องสร้างเป็นเรื่องก๊าซไม่พอขึ้นมา
แต่จริงๆมันก็ไฟตกในประเทศเรามันก็ปกติแล้ว
ปกติ
บ่อย
เรื่องปกติ
อ่าอันนั้นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ไม่ได้
นั้น
สุนัขสุนัข
เป็นเรื่อง
ควรจะ
เดินผ่านปุ๊บลมพัดหน่อยก็
เสาไฟบ้านเราเนี่ยนะ
ถูกต้อง
เอ๊ะผมเยอะนะเนี่ยเอาตอบคำถามดีกว่าเดี๋ยว
สายไฟ
ยิ่งมีน้อยวันอยู่ด้วย
อ่า
ก็ คือปกติแล้วเนี่ยนะครับอ่าเวลาเราอัปโหลด YouTube เนี่ยจากที่ผมทดลองดูแล้วเนี่ย
อือฮึ
เวลาที่เราอัปโหลดไปเสร็จแล้วเราทำการอ่าปิดตัวเบราว์เซอร์อะไร
ครับ
อือฮึ
เงี้ยหรือว่าเราตัดอินเทอร์เน็ตออกไปเนี่ยแล้วก็เข้ามา ต่อใหม่แล้วก็อัปโหลดไฟล์เดิมกลับขึ้นไปใหม่เนี่ย YouTube จะทำการต่อให้ โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อืม
ก็คืออัปโหลด
ก็คือรีซูมให้เลย
รีซูมให้เลยต่อต่อให้เลยไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ต่อให้จากตรงนั้น
อือฮึ อืม อือฮึ
นะฮะก็คือ
อันนี้คือกรณีที่ยังไม่ได้ปิดเครื่องเหรอ
อันนี้คือกรณีที่ยังไม่ได้ปิดเครื่องครับ
แต่เขาไฟดับนะเครื่องปิดไปเลยนะมันจะได้ไหม
อืม
เมื่อกี้ลองทำ
คือ
ไม่น่า
ไฟดับนะ
ผมว่าผมว่าไม่น่าต่างว่าผมลองทดสอบในการตัด
ต่างกัน
network ทิ้ง คือถ้าเกิดจะมีอะไรสักอย่างที่จะเชื่อมต่อเพื่อจะจะรักษาเขาเรียกอะไรอะเหมือนกับว่า
connection เอาไว้
อ่า connection เอ่อ keep connection ที่เคยอัพไว้แล้วเอาไว้เนี่ย
อือฮึ
อือฮึ
ได้มันก็คงจะมีแต่ network นี่แหละ
อืม
อือฮึ
อืมเพราะงั้นถ้าเกิด network หายมันก็
เวลามีเป็นปัจจัยสำคัญไหมครับว่ามันจะต้องใช้เวลาหลังจากที่อาจจะเกิดเหตุไฟดับหรือว่า ปิดเบราว์เซอร์เผลอปิดเบราว์เซอร์ไปหรืออะไรเงี้ยสักเท่าไหร่มันถึงจะหรือมันตลอดเลย ผมไฟดับเมื่อวานแล้วอีกสามวันถึงมาอัพนี้มันจะได้ไหม
อืมนั่นเลยนะ
ถามยากไปไหม <laughs> อีเมลผมอีเมล
จริงๆมันน่าจะ
ไม่น่า
ไปถามอยู่
มันน่าจะยัง
มันน่าจะได้ไหม
มันน่าจะยังอยู่ในในตัว ในตัวที่มันเคยเก็บ memory เอาไว้ในตัวตัวเบราว์เซอร์เอง
อือฮึ
คือว่าไอ้ connection อันเนี้ยมันเคยสร้างเอาไว้แล้วมันก็น่าจะยังค้างอยู่
อืม
อันถ้ามันเป็นไฟล์เดิมเนี่ยมันน่าจะยังยังสามารถต่อได้
อือฮึ
นะในในในทางในทางเทคนิคเนี่ยสามารถทำแบบนั้นได้อยู่แล้ว
ทำได้
ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับนโยบายของ YouTube และว่า policy ของ
ใช่
YouTube เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตัวไฟล์อันเนี้ยมันอัพขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปกินพื้นที่
ของบน YouTube
อ่าก็คือไปอยู่ที่บน channel ของเราหรือว่าอันนั้นเนี่ยมันก็คือถ้าเกิดมันค้างอยู่อย่างนั้นแล้ว
อ๋อ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
เราไม่ทำอะไรต่ออ่ามันก็
เลยเนี่ย
มันก็จะเสียเปล่า
เพราะนั้นน่าจะมีเรื่องของเรื่องของการ expire ใช่เพราะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วการ
มันก็จะเปิดให้คนอื่นดูไม่ได้ด้วย อ่า
ก็เคลียร์
ที่ว่าไฟล์
อ่า
ทิ้งไป
มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันก็
อ่า
YouTube อาจจะมีเรื่องของเวลาว่านานแค่ไหนหนึ่ง
ครับ
อืม
ชั่วโมงสามชั่วโมงหกชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ว่าจะเคลียร์ในส่วนของ
อืม
session ที่อัปโหลดค้างไว้แล้วไม่มีการรีซูมต่อ
อืม แต่ถ้าในเครื่องเราเองเนี่ยคงคงคงไม่น่ามีปัญหามันก็
ครับ
ครับ
คือมันสามารถเก็บ
เก็บได้
เพราะไฟล์มันยังอยู่ในเครื่องเราอยู่แล้ว
ใช่
อือฮึ
มันแค่ทยอยส่งขึ้นไปเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับก็พอไฟกลับมาเหมือนเดิมแล้วเราเปิดเครื่องได้เหมือนเดิมก็อัพอัพไฟล์เดิมกลับขึ้นไป
ครับ ก็สามารถ ต่อได้
ครับ
อ่า
มันจะอัปโหลดให้ต่อจาก
ที่เราเคยอัพ
เออ
ก่อนหน้านี้โดย
ครับ
ค้างไว้
อัตโนมัติเลย
ยกตัวอย่างเช่นว่าอัปโหลดไปที่
อือฮึ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะ พอ พอไฟดับที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็ขึ้นมาที่ สี่เปอร์เซ็นต์
ขึ้นมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ไป
<chuckles> ไปแอบ
ชัวร์
แอบอัปโหลดกันตอนไหน
อัพตอนไหน <chuckles> ไปแอบ
ไปแอบ
แต่ก็แต่ก็
อัพกัน
<coughs> อยากจะให้ใช้ใช้อ่าเป็นเบราว์เซอร์คือถ้าเกิดสมมติเคยใช้เบราว์เซอร์ตัวนี้ในการอัปโหลดก็อยากจะให้ใช้ตัวเดิมนะพยายามอย่าเปลี่ยน
ครับ
อืม
อือฮึ
เพราะว่ามันอาจจะมีผลกับตัว session ที่มันโฮไว้เพราะว่าเบราว์เซอร์แต่ละตัวก็จะ hold session เก็บไว้ในแต่ละ
ใช้ภาษาอังกฤษซะด้วย
ที่ไม่เหมือนกัน
โฮแปลว่าอะไร
ครับ
เหมือนว่าอ่าเก็บรักษา session นี้อายุของ session นี้ไว้
ครับ
ในแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
อือฮึ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็น
ก็เป็นข้อแนะนำ
มันเป็นในส่วนของการเก็บค่า ค่าของ session นี้อยู่ในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของแต่ละเว็บเบราว์เซอร์ยกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
ครับ
Chrome ก็เก็บของ Chrome ตัว Firefox ก็เก็บของ Firefox ไอ อี ก็เก็บของไอ
อือฮึ
อี นะครับ
เพื่อที่จะให้รู้นั่นเองว่าไฟล์ที่จะทำการอัปโหลดและเป็นไฟล์
ใช่ครับ
อือฮึ
เดิมที่เคยดำเนิน
เป็นไฟล์เดิม
อืม
การไปก่อนหน้านี้
ใช่ แล้วดำเนินการไปถึงเท่าไหร่
ก็ต่อได้
เท่าไหร่
แล้ว กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่าฮะ โอเค เพราะฉะนั้นก็คือต่อได้เลยนะครับมีทั้งระบบของ
อือฮึ
YouTube แล้วก็ตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่ช่วยจัดการในตรงนี้ให้
ใช่ครับ
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็เกิดเหตุอะไรสักอย่างไม่ได้ก็อัปโหลดขึ้นไปใหม่
ครับผม
แล้วก็เข้าไป delete ไฟล์ที่เคยอัปโหลดไม่เสร็จไปด้วย ถ้าไม่ได้จริงๆนะ
ครับ
โอเค
ปกติไฟล์ที่มันไม่เสร็จมันไม่น่าจะ
ไม่ไม่น่าอยู่ใน list
อยู่นะ ผมเคยเช็ค ก็ก็ยังค้างอยู่ในนั้น เราต้องเคลียร์เอง
ค้างอยู่
อืม
ครับ แต่ว่ามันก็จะใช้งานอะไรไม่ได้ แต่ว่าในในใน
อืม อันนั้นแน่นอน อา ในพื้นที่ของเราอา
ข้อมูลของ user เราอ่ะมันก็จะมีไฟล์ที่ไม่ไม่เสร็จนั่นแหละค้างอยู่นะครับ
อือฮึ
ก็ต้องเข้าไปเคลียร์ด้วย
ไปไล่เคลียร์
ในเขียนว่าจะเปลืองพื้นที่ด้วย
โอ้โฮแล้วเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไง <chuckles>
แต่ว่าคนละกรณีกับกรณีที่อัปโหลดไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยู่ในกระบวนการของการ process เพราะว่า YouTube เนี่ยจะมีการ process แปลงรูปแบบของไฟล์วิดีโอ
อาอันนั้น อันนั้นขึ้นอยู่กับ
ด้วยนะครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จแล้วก็
ฝั่งยูทูบอา
YouTube ก็
อยู่ฝั่งยูทูบ
ปล่อย YouTube จัดการละ
จัดการ
ครับ
จะปิดเครื่องจะอะไรก็ไม่มีผลแล้วนะครับ
อืม
ใช่
อ่าเป็นคำถามถัดไปดีกว่านะครับ ท่านนี้เนี่ยนะครับบอกว่าอยากจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กนะครับ ไปใส่เป็น เอส ดี ดี
เอส เอส ดี
เอส ดี
เอส เอส ดี
ผิดใช่ไหมพิมพ์ผิดใช่ไหม
นี่เอาตลกใช่ไหม
<laughs>
เอาฮาเอาฮา
ใครพิมพ์ก็ไม่รู้เนี่ย
เอส เอส ดี ครับ
เอส ดี
เอส เอส ดี นะ
อะฮะ
ครับ
ถึงสะดุดเลย เพราะมันรู้สึกแปลก
เขาคงเขาคงเขียนเขาคงเขียนมันผิดแล้วแหละ
เขาเห็น H
ๆอ่าฮะ
อืม
เอช ดี ดีไงฮาร์ดดิสก์
อ่ะโอเค
เอส ดีเออเออ
กับเอสดีดี
เปลี่ยนไปใส่เป็น เอส เอส ดี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ได้หรือเปล่า
ครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีผลกระทบอะไรกับเครื่องไหม เราต้องทำยังไงบ้าง
อืม
เหมือนคุณคุณว่ามีคำถามแบบนี้ปะก่อนหน้านี้ เคยมีไหม หรือว่าผมจำอันนี้แหละ เพราะว่าเราเตรียมคำถามไว้นานแล้ว
ไม่นะไม่นะ จำ
ไม่นะ
จำได้
ยังไม่
ไม่น่านะ
ว่าไม่ไม่
เคยมีนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่เคยมี ไม่เคย
โอเค
อา
ไม่มีเนาะ
ประเด็นก็คือจะเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยเป็น
ฮาร์ดดิสก์เป็น
solid state device เนี่ย
อือฮึ
ครับ
เปลี่ยนได้เลยไหม
ได้เลย
ได้เลย
ต้องเช็ค connector อะไรเอาได้เลยปะ
ก็คือหลัก ๆ ก็ต้องไปดูก่อนว่า ในเครื่องเราเนี่ยโน้ตบุ๊กฮาร์ดดิสก์เนี่ยมีตัวเชื่อมต่อตัว interface เนี่ยเป็นอะไร
เป็นอะไร
ก็คือเป็นพอร์ตแบบไหนเป็น SATA เป็น ไอ ดี อี เป็นอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่
ครับ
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 ซึ่งถ้าเป็น ไอ ดี อี เนี่ยใช้ไม่ได้
ใช่
ตกไป
อ่าอันนั้นใช้ไม่ได้แน่นอน
ตกไป
แต่ถ้าเป็น SATA เนี่ยสามารถใช้ได้
ได้เลย
อ๋อ เอสเอสดี
ได้ตั้งแต่
นี้ก็คือเป็นตัว connector เป็น SATA
ใช่ครับ
ใช่ครับ เอส เอส ดี ตัวตัวตัวช่องต่อมันเนี่ยจะเป็นแบบ SATA เหมือนที่เราใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ปกติทั่วไป
รุ่นใหม่ๆจะเป็น SATA
เป็น SATA หมด
ครับ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนได้เลย
นะครับพัน ใช่ครับ ก็คือจะเปลี่ยนในโน้ตบุ๊กหรือจะเปลี่ยนในเครื่องที่ตั้งโต๊ะได้หมดใช้ได้หมด
ครับ
ครับ
อือฮึ
นะครับซึ่งณวันนี้ก็นิยมมากขึ้นราคาเริ่มถูกลงแล้ว เริ่มพอจับต้องได้แล้ว
อือฮึ
อย่าง ร้อยยี่สิบแปด กิกราคาเริ่มเริ่มถูก
ครับ
ก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าอย่างที่ที่เห็นแล้วว่าพื้นที่มันน้อย
ครับ
นะอันนั้นก็คือต้องแลกกัน
ก็เป็นข้อเสียไป จุดจุดอ่อน
อ่า
ใช่ครับ
ได้ความเร็วในการเข้า
ท่านสามารถเปลี่ยนได้
ในการเข้าถึงข้อมูล
ถึงข้อมูล
ใช่ครับ
แต่ว่าก็พื้นที่ก็ลดน้อยลงไป
ซึ่งก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่าไอ้ตัวตัวเชื่อมต่อตรง interface ของมันเนี่ยเป็น SATA เวอร์ชันอะไร ในโน้ตบุ๊กเราเป็นเวอร์ชันไหน
อ๋อ
ตัวที่เรากำลังจะไปซื้อเป็น SATA เวอร์ชันไหน เพราะมันจะมีทั้ง SATA หนึ่งสอง
ต้องตรงกันไหม
สาม ควรจะ
แต่ถ้าไม่ตรงกันใช้งานได้ไหม
ถ้าเป็น SATA เวอร์ชันใหม่กว่า มันก็จะวิ่งได้ในเวอร์ชันเดิม หรือเวอร์ชันต่ำ
อ๋อก็คือรองรับแค่เวอร์ชัน
ถ้าสมมุติว่าโน้ตบุ๊กเราเป็นเวอร์ชันสอง
อันไหนต่ำกว่าก็ อันนั้น
เราไปซื้อตัว Solid State ที่เป็น SATA สาม
เวอร์ชัน
สามสามมา
มา
ก็ได้แค่สอง
มันก็จะวิ่งได้แค่สองก็คือขึ้นอยู่กับทั้งสองฝั่งต้อง
ความเร็วก็จะวิ่งได้แค่
อือฮึ
ต้องตรงกันด้วย มันถึงจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของมัน
โอเค
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออันอันเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็ได้
อ๋อ
ครับ
ก็เช็คจากตัว connector SATA ของโน้ตบุ๊กก่อน
บนเมนบอร์ดบนเครื่องเราก่อน ใช่
โน้ตบุ๊กไม่ใช่โน้ตบุ๊ก
อ่า
โน้ตบุ๊กก่อน
โน้ต
บนเครื่องเราก็ต้องเช็คในเครื่องเราก่อนว่า
ลิ้นมันก็พันกัน
ว่าในเครื่องเราเนี่ยมันเป็น SATA เวอร์ชันอะไร
ใช่ใช่
แล้วก็ไปซื้อ solid state ที่
แล้วค่อยไปซื้อตัว Solid State ที่เป็นเวอร์ชันนั้น
มัน อือฮึ
ครับก็เห็นทุนคุณผู้ฟังสนใจในส่วนของที่จะใช้เจ้า Solid State ผมก็พูดถึงหน่อยนึงแล้วกัน
เตรียมขายเลย
ไม่ใช่เตรียมขาย อันนี้พูดถึงข้อดีของเจ้า Solid State ก็คืออันดับแรกคือเรื่องของน้ำหนักเบากว่าไอ้เจ้าฮาร์ดดิสก์รุ่นรุ่นก่อนนะครับที่เป็นจานแม่เหล็กนะครับ
อ๋อ ครับ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของการ boot boot up ก็คือการบูตเข้า โอ เอส ระบบปฏิบัติการเนี่ยเร็วกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น Solid State ใช้เวลาประมาณ boot up ประมาณ สามสิบหกจุดสองเก้า วินาทีในขณะที่ถ้าเป็นไอ้เจ้าฮาร์ดดิสก์แบบจานแม่เหล็กเนี่ยใช้เวลา หนึ่งจุดศูนย์สาม นาทีนะครับเห็นไหมมันต่างกันครึ่งหนึ่ง
ประมาณครึ่งหนึ่ง
หนึ่งจุดศูนย์
ใช่ไหมครับ
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สามเองเหรอ
แล้วก็เรื่องของการ access เข้าใช้งานไฟล์ยกอย่างเช่นไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรอย่างเงี้ยที่ขนาดไฟล์
ครับ
ยี่สิบห้า เมกเนี่ยถ้าเป็น Solid State เนี่ยใช้เวลา สี่จุดศูนย์สี่ ในขณะที่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นในส่วนของจานแม่เหล็กเนี่ยใช้เวลา สิบสองจุดศูนย์สี่ วินาทีเห็นไหมครับก็ประมาณ
อืม
สาม เท่า สาม เท่าตัว
อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ shutdown ก็เร็วกว่าถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ Solid State ก็ เก้าจุดศูนย์สาม วินาทีถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์จานแม่เหล็กก็ สิบสามจุดศูนย์สอง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการสั่นสะเทือนแน่นอนถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานแม่เหล็กเนี่ยมีผลเรื่องของการที่ว่าถ้าเราถือแล้วหมุนใช่ไหมครับพอมีการสั่นสะเทือนเนี่ยก็จะมีปัญหา
หมุน อ่าหมุนจาน อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือข้อดีในส่วนของการใช้งาน
อือฮึ อืม
Solid State
อือฮึ
นะครับข้อเสียก็คือเรื่องของที่ว่าอาจจะแพงกว่าแล้วก็พื้นที่ได้น้อย
ครับ พื้นที่
อ่า
กว่านะครับ
อือฮึ ก็
อีกอันหนึ่งคือเรื่องความร้อน
อ่าใช่ความร้อน
นะ ความร้อนจะหาย
ฮาร์ดดิสก์จะร้อนกว่า
อืม
ฮาร์ดดิสก์แน่นอนครับ
ความ ใช่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะเพราะมัน
มันต้องเป็น
หมุน
มีจะมีมอเตอร์ใน
mechanic
ครับ
มันคือมันคือจานแม่เหล็กที่วิ่งวิ่งหมุนวน
การหมุน อ่าด้วยความเร็ว
ตัดอากาศนะครับด้วยความเร็วมากๆมันก็จะต้อง
อืม
อืม
เกิดความร้อนแน่นอน
อืม
อือฮึ
อ่ะก็เข้าใจว่าท่านนี้น่าจะมีข้อมูลพอสมควรถึง
นะ อือฮึ
ถึงได้ตัดสินใจจะเปลี่ยน
กำลังคิดจะเปลี่ยน
ก็คือเปลี่ยนได้นะ
อ่า ตัดสินใจแล้วล่ะเพราะนั้นก็คือ
เปลี่ยนได้เลยผลกระทบ ผลกระทบคือเรื่องกระเป๋าตังค์อย่างเดียวเลย
ตังในกระเป๋าเลยครับ
ถ้ามีตังค์มีงบถึงก็จัดไปเลยครับ
นะถ้า อ่าเพราะยังไงก็ดีกว่าทุกอย่างทุก
ครับ
ครับ
ด้านครับ ทั้งเร็วกว่า
ใช่
ทั้งเรื่องความร้อน เรื่องเสียงต่างๆ มันก็จะลดลงไปเยอะเลย ฮาร์ดดิสก์ไม่มีแกะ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 แล้ว
แต่กับเครื่องนี่ถือว่าไม่มีผลอะไรแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิด
ไม่มี
อ่า
ว่าตัว connector มันตรงกันก็ก็ใช้ได้เลย
ก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
เลย
นะครับ
อ่าขนาดอะไรมันก็เท่า
ครับ
เปลี่ยนเลยครับนะ
กัน อ่า
ฟันธง
แล้วก็เมลมาบอกเราด้วยว่าดียังไง
อือฮึ
ครับ
อะไรยังไงบ้างนะ เราสู่กันฟังได้
เร็วขึ้นแน่นอน
เผื่อจะแนะนำท่านอื่นมา
อ่า
<laughs> เผื่อจะเปลี่ยนเอง
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า คุยกันเรื่องของเว็บข่าวไอทีที่ปลื้ม
ปลื้มคุณปลื้มไหม
พักเถอะ
ครับ
คุณว่าไง ครับกลับเข้าสู่ ไอทีมีคำตอบครับ และนี่คือช่วงของคุณว่าไงนะครับ ช่วงที่เราจะร่วมกันแชร์ความคิดเห็นและประสบการณ์ในการใช้งาน ไอทีนะครับ วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของเว็บข่าว ไอทีนะครับ หลายๆคนที่สนใจในเรื่องของแวดวง ไอทีน่าจะติดตามข่าว ไอทีผ่านทางเว็บไซต์กันบ้างนะครับ
ครับ ครับ
อือฮึ
ชอบเว็บไซต์ไหน ปลื้มเว็บไซต์ไหน
นี่ผมขอผมขอก่อนแล้วกัน
กัน โอ้ฉีกจังหวะด้วยนะครับ
ต้องต้องชิงก่อนเพื่อความรวดเร็วของผมจะเป็น
เพราะฉะนั้นให้มิสเตอร์วีก่อน
ขอบคุณครับ
อ้าว
หล่อเล่นนะ
ครับ
ขอก่อนต้องได้ก่อน
ของของผมนะครับก็เป็นชื่อเว็บนะครับ เอ อาร์ ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ครับ
อ้าวเปิดไทยเลย
นะครับเป็นเว็บไทยนะครับเพราะนั้นก็จะมีที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าเว็บนี้ค่อนข้างอัปเดตไวในส่วนของข้อมูลทางด้าน
อือฮึ
ไอ ที นะครับมันก็จะแยกเป็นประเภทของของข่าวสารด้วยเป็นเรื่องของข่าว
ครับ
ไอที ทิปเทคนิค gadget บทความรีวิวผลิตภัณฑ์ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านแล้วก็ได้ความรู้
อือฮึ อืม
นะครับได้อย่างรวดเร็วก็อัปเดตตามเทรนด์ปัจจุบัน
ข้อดีก็คือเป็นภาษาไทย
นะครับ ข้อดีเป็น
อือฮึ ง่าย
อ่าง่ายง่ายต่อการเข้าใจนะครับ
ครับ อ่าแล้วก็
อันนี้คือของผม
backup คือบริษัทสื่อชื่อดังนั่นเอง
สื่อชื่อดัง
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็จะมี
เอ อาร์
<chuckles>
ความเรื่องความน่าเชื่อถือก็จะได้ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ
ครับ
อ่ะ จะพี่บาส
ของผมเป็น Engadget E N G A D แล้วก็
อ่าฮะ
G E T engadget dot com ครับ
ครับ ชื่อก็จะรู้แล้วว่าเป็นเว็บ
ก็ ก็คือจริงๆ
นอก
อ่า เป็นเว็บ เป็นเว็บต่างประเทศข้อดี
ที่เว็บ เออาร์ นี่แหละแปลมา
อ่า ถูก กำลังจะบอกอยู่เหมือนกันว่า ว่าถ้า ถ้า ถ้าเข้าไปอ่านในนั้นก็จะมีแปลมาจากที่เว็บ
ใช่
อ่า
พวกนี้นะครับ
อยากจะเข้าถึงแหล่งซอสต้นทางอะไรนี่ก็มา
อ่า ก็เลยก็เลยจะไป เพราะบางที บางทีกลัวว่าเขาแปลมาแล้ว
ผิด
อืม
ไม่ถูก หรือว่าบางทีอ่านแล้วบางทีไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะ
ทำให้เข้าใจผิดใช่ไหม
ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการทำความเข้าใจกับภาษาอังกฤษก็เชิญที่เว็บนี้ได้
บางทีเขาจะ <chuckles> เพราะเขาจะย่อ ค่อนข้างย่อเวลาที่ ที่แปลมาเป็นภาษาไทย เหมือนตัดคำมาว่า
ใช่
เออ เอาเฉพาะหัวหัวมาแต่บางทีมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจก็เลย
อือฮึ
เออ ไปอ่านที่
ครับ
ต้นทางเลยดีกว่า
original
อ่า ก็ตัว Engadget จะมี ข้อดีก็คือแน่นอนว่ามันเร็วเร็วเร็วกว่าหลายๆหลายๆหลายๆเว็บแล้วก็หลายๆเว็บก็จะมาอ้างอิงกับ
เร็วครับ
Engadget
อือฮึ
อืม
นะครับท่านก็เลยสุดท้ายก็เลยเออมาอ่านที่นี่เลยดีกว่าที่เดียวได้ไม่ต้องไปตามอ่านที่อื่น
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขามีตัวแอปอยู่หลายที่ก็คือสามารถใช้บน mobile ได้บนแท็บเล็ตได้บนสมาร์ทโฟนได้อะไรเงี้ยมันก็เลยมีมีมีช่องทางให้เรารับข้อมูลได้ง่ายกว่าก็เลยก็เลยจะใช้เว็บนี้เป็นหลัก
อืม เข้าถึงได้อะไรทางหน่อย ครับ นักข่าวก็เยอะ
อะไร
เหมือนอยากไปทำเองไม่รู้นัก
ไม่ไม่
อ๋อ
ข่าวเยอะ
เออ
อ่ะ
ดูแปลกๆอ๋อสำหรับของผมนะครับก็จริงๆแล้วผมไม่อ่านข่าวนะผมไม่อ่านข่าวพวกพวก
มิสเตอร์เอวี
อ่านอะไรอ่ะ
เอ่อ ฮะ
ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยได้เข้าไป
<laughs> ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่าน
อ่า
ทางเว็บไซต์ข่าว
เออไม่ค่อยได้เข้ามาเว็บไซต์
อือฮึ
ไอที
อ่านข่าวไอที
ส่วนใหญ่จะถามจากแหล่งข้อมูลโดยตรง เพราะรู้จักกับพวกรัฐมนตรีหรือว่าอะไรอย่างนี้โดยตรงอยู่แล้ว
อุ้ย โอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
เอาละอืม
ก็คือข่าวข่าวไอทีก็มักจะรับจากอ่าสื่อกระแสหลักๆทั่วๆไป
นึกว่าเหนือกว่า
อือฮึ
เฟซบุ๊ก
เช่น
อืมก็ทีวี
อ๋อ
ช่องสามห้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มี
อ๋อ
แต่
อ่
ช่วงไอที
ช้านะ
าช่องไอทีของเขาเองโดยเฉพาะ
อือฮึ
ซีฉัตรประวี
หรือว่า <laughs> ก็ช่องอื่นช่องอื่นก็ได้
ดิฉันสวัสดิ์วงศ์
ปานระพีอะไรอย่างงี้
นะช่องอื่นก็ได้นะเออแต่ว่า
อ่า
ดูแต่เน้นพิธีกรผู้หญิงด้วย จะได้มีกำลังใจในการติดตามข่าวสาร
เออใช่เป็นกำลังใจให้เขาก็จะได้
เขา
อ๋อ
ดูเออ
เขาอยากได้ไหม ลองถามเขานิดนึง
เอ้ยแฟนเพจไงก็เขาอยากได้อยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เออ
โอเค อ่ะ ต่อ
ก็มันก็มีข่าวพวกนี้พอสมควรอยู่แล้วนะฮะซึ่งซึ่งก็พอก็ถือว่า
ครับ ก็พอแล้วล่ะ ไม่อยากรับเยอะ
พอละไม่อยากรู้อะไรมาก
ไอ้นี่ทางผมตลอดเลยนะ ผมชี้นำ
ชี้นำ
หรือไม่
อะไรนี่ก็
ชี้นำชี้นำ
หรือไม่งั้นก็ก็คือจะไปอ่านตามพวกนิตยสารที่เป็นหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ยิ่งช้าใหญ่เลยนะ นี่เขาอ่านกันนี้เขาไปข่าวใหม่มา
ต้นทางเลยนะ
ไม่
อ่ะต้น
อันนี้ย้อนไป
รีบนะ
ต้นทางกับปลายทาง
ไม่รีบ
ผมไม่รีบผมไม่รีบ
อ๋อต้องการ
อ๋อเป็น
คือไม่รู้จะรีบไม่รู้จะรีบไปทำไมอ่ะคือเดี๋ยว
detail เชิงลึก
อ๋อ
มันก็เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
ยังไงมันก็ยังไม่มายังไม่ถึงตัวเรายังห่าง
เออ ยัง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 
ถึงว่าตกข่าวบ่อย อ่านตามหนังสือพิมพ์หนังสือสื่อหลักมากกว่า
เอามา หนังสือหลักสื่อหลักครับ
อืม
สรุปว่าไม่เข้าเว็บ
ก็
จะบอกไหม <laughs> ว่าเว็บอะไร
คือตัวเว็บเนี่ยตัวเว็บข่าวเนี่ยไม่ได้เข้า
ดูบ้าง เพราะฉะนั้นถ้า
คือถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไรต้องเจาะลงไปเลยเฉพาะเรื่องนั้น
ถ้าอ่านเว็บไหนนี่เว็บนั้นถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะ
อ่า
ใช่ไหม จะมีไหมเนี่ยจะมีไหมเว็บที่ปลื้มเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีไม่มี
ไม่บอกด้วย
ไม่มีไงเออ
Google ไป
Google ไงเออ Google รู้ทุกอย่างครับ
Google Reader
Google อยากรู้เรื่องอะไร search Google เอา
อัปเดตเลยทันที
Google ไม่รู้เรื่องเลย
อัปเดต
Google ส่งคนอื่นตลอดเลย
แต่ก็ดึงได้ทุกอย่างไงหาได้ทุกอย่างในโลก
โอเค
มันไม่อัปเดต Google มันชอบ
เอ อ
Database มันช้า
ไม่เคยทำตามโจทย์เลยนะ
ก็ไม่เป็นไรไง Google ถ้ามันไม่อัปเดตเรากรองหน่อยให้มันแบบข่าวเมื่อสามวันก่อน
แล้วจะไปเอาอะไรมากรองถ้าไม่เคยอ่าน
อะไรอย่างเงี้ยใช้ฟิลเตอร์มันไง
ไม่ใช่แล้วกรองออกมารู้ว่าข้อมูลมันเป็นข้อมูลที่เชื่อ
กรอง
เพราะข่าวใหม่ๆบางที
ถือได้ยังไง
Google ก็ยังไม่ได้อยู่ใน
ไม่มี
เออ นี่เขาเว็บ
ยัง
ไม่อยู่ใน
สื่อนี่เขามีทีมงานกลั่น
ยังค้นไม่เจอ
ทีมงาน
กรองอยู่ในวงการแวดวงของข่าว
แล้วก็ Subscribe ไป
เอาสิ เอาสิ
อ่า
โอเค
มา
โอ้
Subscribe ไปด้วย
โอเค
อาร์ เอส เอส feed มาเลย
ยอม ยอม
ไม่ต้องไปตามอ่านด้วย
แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามีช่องทางในการรับข่าวสารเนี่ยเยอะ
เยอะมาก
ไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะการติดตามผมเชื่อว่าทั้งสองท่านที่พูดมาก่อนหน้าเนี่ยก็ดูจากช่องทางอื่นๆด้วยแหละ แต่ว่าถ้า
ใช่ครับ
จริงแฟนเพจ
ยกตัวอย่างเว็บที่ใช่ เดี๋ยวนี้เพจ
เป็นแฟน
Facebook
เป็น
เพจหมด
เนี่ยนะ
แฟนเพจ
Facebook เลยครับเยอะแยะ
ปึ๊บเดี๋ยวมาละ
แฟนเพจปุ๊บขึ้นมามีอะไรใหม่
อ่า
เชื่อได้หรือไม่ได้นี่ไม่รู้นะ
ไม่
แต่ว่า
ก็มาจาก Engadget
ไม่รู้
ลิงก์แล้วก็
เป็นแฟนเพจของ Engadget ไปตาม
อืม
ใช่
เว็บที่เราต้องการหรืออะไรก็ว่าไปนั่นนะอันนั้นก็เดี๋ยวข่าวก็ feed มาเองแหละ
ใช่มันก็ยังมีพวกระบบที่กลางเก่ากลางใหม่อย่างพวก
ใช่
อาร์ เอส Feed ก็ใครที่ไปสมัคร
มัน
อืม
ไว้เนี่ยก็จะมีเยอะ
ก็ยังใช้อยู่นะทุกวันนี้ก็ยังถือว่า
อืม
อือฮึ
ในในในบาง device ก็ยังใช้กันอยู่เยอะ
ครับแล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ใช้พวก Smart Device นี่คือแอปพลิเคชันข่าวนี่เยอะมากนะครับโอ้โห
อืม จะเป็นรวม นะจะเป็นแนวพวกนั้นก็จะเป็นแนวรวมเลย
บางทีดูจนต้องแบบว่าเหมือนมิสเตอร์วีละ
ไม่ไหวอ่ะต้องเอาออก
อืม
<laughs> เปลี่ยนละกลับมาอ่านจากหนังสือดีกว่า
เยอะ
<laughs> ก็อาจจะเป็นทาง
เบื่อ
เยอะเกิน
ที่ดีนะ
นะเบื่อนะบางทีเสพอะไรเยอะ
เบื่อหน้าจอไปแล้วอะไรเงี้ย
มันข้อมูลมันจะเยอะมากเกินไปใช่ไหมพี่เตย
ๆใช่ใช่
อ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับติดตามจากช่องทางไหนหรือว่าเว็บไซต์ข่าวไอทีเว็บไหนที่ที่ปลื้มๆที่ชอบกันเนี่ยนะครับก็โพสต์ไปบ้างเผื่อเราจะได้ไปแอบดูแล้วก็ไปเข้าไปดูบ้างนะ
ครับ ใช่
จะมีแหล่งข่าวใหม่ๆบ้างอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเกินมานิดนึงไหมไม่รู้นะ
อืม
<laughs> ติดตามกันได้ใหม่นะครับในเทปหน้านะครับกับพวกเราทั้งสี่คนนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ